สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกท่านเลยนะครับผมกลับมาพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีรอกสปินนิ่งนะครับ ตัวนี้เลย Daiwa นะครับ REVROS R LT หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอช นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับสำหรับ นานาหลายคนเหมือนกันครับ ผมเชื่อว่านานาหลายคนเนี่ยก็ใช้รุ่นนี้อยู่เยอะเยอะพอสมควรนะครับ ก็เลยเอาตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ มารีวิวให้กับนานาได้รับชมกันนะครับ ตัวนี้ผมเคยรีวิวมาแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวใกล้ๆท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวจะผมจะมี pop-up ลิงก์รีวิว เพื่อย้อนกลับไปดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเบอร์ หนึ่งพัน นะครับ ที่ผมเอามารีวิวให้กับนานาก็เป็น Rev นะครับ REVROS นะครับ รหัส R R ก็คือสีแดงนะครับ ก็คือคอนเซปต์เนี่ยยังคงความเป็นสีแดงไว้ แต่ทีนี้ว่ารุ่นเก่าเนี่ยมันจะเป็นสีแดงทั้งตัวรุ่นใหม่ มันจะเป็นสีแดงเกือบทั้งตัว แต่ว่าโรเตอร์เนี่ย โรเตอร์เป็นสีดำนะครับ ตัวนี้นะครับออกแบบใหม่นะครับ ให้นานาดูนะครับนี่นะครับ ตัวรอกนะครับ มีส่วนที่ต่างกันเรื่องของสีนะครับ แล้วก็ โรเตอร์นะครับโรเตอร์เนี่ยดีไซน์ใหม่เลยนะครับ แขนหมุนเหมือนเดิมนะครับ วัสดุวัสดุเป็นกาไฟเหมือนเดิมนะครับผมนะครับ ส่วนสเปคนะครับสำหรับเบอร์ หนึ่งพัน เนี่ยสเปค ก็จะมีในเรื่องของ อารอบ หกจุดสอง นะครับ น้ำหนักนะครับ น้ำหนัก สองร้อยห้ากรัมนะครับ เบาลงมาเบาลงกว่ารุ่นเดิมเนี่ย ห้า กรัมนะครับ รุ่นเดิมเนี่ยเป็น สองร้อยสิบ กรัมนะครับกำลังเบรก ห้า กิโลนะครับ หมุนเก็บสาย หนึ่ง รอบได้ เจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ ลูกปืนนะครับเป็น สี่ ตลับนะครับ ตัวนี้สเปคตรงนี้นะครับ เทคโนโลยีนะครับ มันจะมีจุดต่างอยู่นะครับผมอ่านะครับ ก็จะเป็น เบรกนะครับ ตัวนี้จะได้เบรก เอ ที ดี นะครับอ่า Type L นะครับ ก็คือเบรกเนี่ยจะเนียน smooth ขึ้นนะครับ Air Drive Design นะครับอ่านะครับ Air Drive Design ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม โรเตอร์นะครับโรเตอร์เขาให้มาใหม่เลยนะครับนะครับ อัปเกรดให้ใหม่เลยนะครับ ก็จะเป็นโรเตอร์เหมือนรุ่น Fugo นะครับ รุ่นพี่นะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ Exceller นะครับ ก็จะเป็นโรเตอร์ตัวนี้ตัวเดียวกับรุ่นพี่ที่ขยับขึ้นมานะครับ เทคโนโลยีโรเตอร์ตัวนี้นะครับ ได้ว่าเขาเคลมว่ามันสามารถทำให้การหมุนเนี่ย smooth ขึ้นกว่าเดิมมากๆ แล้วก็หมุนเนียนนะครับ หมุนรู้สึกเบามือนะครับ ทีนี้ ผมลองหมุนดูเนี่ยเท่าที่ สัมผัสนะครับ แล้วก็เทียบกับ รุ่นเก่านะครับ ในรอบหกนะครับ รอบหกเนี่ยปกติมันก็จะมีตึงๆมือนิดนึงนะครับ ซึ่งเป็นรอบสูงนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับตัวเนี้ยนะครับ ที่ผมหมุนเนี่ย รู้สึกว่ามันหมุนเบามือขึ้นนะครับ เบามือขึ้น ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ หมุนเบามือขึ้นนะครับ ก็ราคาเนี่ยมันก็อยู่ในระดับราคาที่ หนึ่งพัน กลางๆนะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ มา เดี๋ยวในกล่องเนี่ยครับ เราไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่ Daiwa เขาให้มานะครับ ก็จะมีพวกใบรับประกันนะครับ ใบรับประกันแล้วก็คู่มือนะครับ คู่มือไดอะแกรมอย่างเงี้ยนะครับ แผ่นซิมรองใต้ spool มาให้ด้วยนะครับ เอาไว้ให้เราตั้งสายนะครับ ใน spool ให้มันสม่ำเสมอกันนะครับ ตัวนี้นะครับผมในรูปลักษณ์ spool นะครับ spool ก็ดีไซน์ใหม่นะครับผม อ่าครับ แขนนะครับ ขอติงตรงนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวไว้ดูในเรื่องแขนก่อนนะครับ อ่านะครับ ในเรื่องแขนนะครับ แขนเนี่ยนาๆหลายคนลุ้นว่าจะเป็นแขนเกลียวไหมนะครับ ปรากฏว่าเขายังให้เป็นแขนเสียบนะครับ อ่า แขนเสียบแล้วก็แขนเนี่ยมันสามารถยังขยับได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ยังเป็นอลูนะก็คือแขนสเปคของรุ่นเดิมเลยนะครับ แต่ใจผมอะใจผมจริงๆแล้วในราคานี้นะครับ ในราคา หนึ่งพัน อัพเนี่ย ผมมองว่าจริงๆน่าจะอัพเป็นแขนแขนเกลียวมาให้ได้แล้วนะครับ เพราะว่าแบรนด์อื่นเนี่ยหลายๆแบรนด์เนี่ยเขาอัพเป็นแขนเกลียวมาแล้ว แล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับที่ผม อ่าติงไว้ตั้งแต่รอก Exceller หรือว่า Figo แล้วนะครับ ตรงนี้ครับเป็นแขนเป็น knob เนี่ยนะครับ knob ยังเป็นเป็น knob ย้ำตายมานะครับ ซึ่งมันไม่สามารถเปลี่ยน knob แต่งได้นะครับ แล้วก็ต้องไปกลึงเสียเวลานะครับ ตรงนี้คือเป็นจุดที่ <laughs> แต่ว่าต้องกลับไปทำการบ้านนะครับอ่านะครับ เพราะว่าแบรนด์อื่นแม้กระทั่งแบบหลักต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทเนี่ยเขามี knob ที่มันเปลี่ยนได้แล้วนะครับ ตรงนี้ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวเลยนะครับ แล้วก็มาถึงตัวที่ในเรื่องของคลิกเสียงนะครับ ให้นะนะฟังคลิกเสียงกันก่อนฮะ คลิกเสียงนะครับ อ่า ส่วนตัวผมเนี่ย เออ คลิกเสียงเนี่ย ผมให้ ให้ ให้เบาเลยนะครับ อ่ะ ตีเป็นเบาเลยนะครับ เพราะว่ามันแทบจะได้ยินไม่ค่อยชัดเลยนะครับ กลับกันนะครับ กลับกัน ถ้า Daiwa ทำได้นะครับ นี่ครับ เสียงเนี้ย เสียงของฝาเบรกเนี่ย เอาไปสลับทำเป็นคลิกเสียงของ spool ได้ไหมครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เสียงเนี้ยควรจะเป็นเสียงของเสียง spool มากกว่านะครับ แล้วก็เสียงเนี้ยควรจะเป็นเสียงของฝา ฝาเบรกมากกว่านะครับ คือมันสลับกันไปเลยนะครับ คือ Daiwa ผม ผมขัดใจนะ Daiwa ทิ้งจุดนี้ไปได้ไงนะครับ ตั้งแต่รุ่นลูเวียสแล้วนะครับ ลูเวียสปี สองพันเจ็ด เนี่ย คือมันเป็นจุดขายเลยนะครับ จุดขายเลยในเรื่องของ spool เสียงดังเนี่ย แต่ Daiwa ดันทิ้งไม่ได้เนาะ อ่ะเนี่ยครับ spool สีแดงนะครับ anodize นะครับ ผมงานก็เรียบร้อยดีนะครับ ฝาเบรกมีซีลกันน้ำมาให้นะครับ ฝาเบรก กำลังเบรกนะครับ เดี๋ยวไปดูกำลังเบรกกันนะฮะ ของ Daiwa นะครับ นี่นะครับ เอ เอ ที ดี จะเป็นอย่างนี้ เป็นสักหลาดบางๆเลยนะครับ อ่า บางๆเลย แต่เป็นสักหลาดเนื้อละเอียดนะครับ ซึ่งการทำงานหลักการทำงานของเบรกของ Daiwa เนี่ย ถ้าลอง search Google ดูเนี่ย ยิ่ง spool ยิ่งเกิดแรงกระชากมากขึ้นเท่าไหร่ หรือว่าปลานะครับ ปลาเนี่ยกระชาก แรงและเร็วเท่าไหร่เนี่ย spool เนี่ยมันจะเกิด เบรกกำลังเบรกเนี่ยมันจะเกิดการเบรก หนึบขึ้นอย่างอัตโนมัตินะครับ ลองลองไปค้นหาดูนะครับ ผมว่ารู้สึกตัวนี้แหละเบรก เบรกเบรก เอ ที ดี นะครับของ Daiwa นะครับคลิกเสียงเป็นเขาควายนะครับคลิกเสียงเป็นเขาควาย ตรงนี้เขาจะรองแผ่นซิมมาให้แล้วนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นน็อตนะครับ น็อตทองเหลืองนะครับยึดโรเตอร์ไว้นะครับ แล้วก็เขามีแหวนนะครับตรงนี้นะครับ เพื่อป้องกัน <laughs> ไม่ให้โรเตอร์เป็นรอยด้วยนะครับ ก็ถือว่าอันนี้โอเคนะครับ จุดนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นบุชนะครับ บุชที่ อยู่ใต้นี่นะครับ อยู่ใต้นี้นะครับ อ่านะครับ เพื่อประคองไม่ให้เสาเนี่ย มันเกิดการขยับนะครับ ก็ตอนถอดเนี่ยนะนะต้องระวังอย่าให้หายนะครับครับ อันนี้นะครับโรเตอร์นะครับโรเตอร์น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเขา เจาะรูลดน้ำหนักมานะครับ รอบด้านเลยนะครับผมแล้วก็ดีไซน์นะครับของโรเตอร์นะครับเขาจะซ่อนนะครับนะซ่อนน็อตไว้นะครับผมเนี่ยครับโรเตอร์นะครับโรเตอร์ตัว Exceler นะครับเนี่ยครับเหมือนกันเลยนะครับโรเตอร์แบบเดียวกันนะครับ อ่านี่นะครับ ไหมครับ เป๊ะนะครับ อ่าแบบรุ่นพี่เลยนะครับผม ก็จะซ่อนน็อตไว้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับ line roller กันนะครับ line roller ก็ เป็นเหมือนตัว Exceler เมื่อกี้เลยนะครับอ่าให้ดูนะครับผม ตรงนี้ยังเป็นบุชอยู่นะครับ ไม่ได้ให้ลูกปืนมานะครับอ่ะให้นานาดูนะครับนี่นะครับ อันนี้คือ line roller นะครับคือมันจะเป็นบุชบางๆสองอันประกบกันนะครับหัวท้ายนะครับประกบกันหัวท้ายนะครับ เนี่ยถามว่าอัพเป็นลูกปืนได้ไหมนะครับผมว่ามัน มันอัพได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องแปลงค่อนข้างค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็นี่ เปิดปิดหน้ารอกนะครับ มีหมุดล็อกหน้ารอกไม่ให้ดีดกลับนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็น ส่วนที่ครอบนะครับลูกปืนกันตีกลับไว้นะครับก็ จะเหมือนกับรุ่นเดิมนะครับให้นานะดูลูกปืนกันตีกลับค่อนข้างที่จะตลับใหญ่และก็ดูบึกบึนแข็งแรงนะครับเม็ดพินด้านในเนี่ย ค่อนข้างค่อนข้างใหญ่นะครับเนี่ยเม็ดพินที่เป็น เม็ดสแตนเลสนะครับภายในนะครับเราก็จะเห็น ลูกปืนแกนเฟืองพีเนียนนะครับอันนี้เป็นกาดท้ายนะครับชุบโครเมียมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิด body พร้อมๆกันนะครับผม ตึ๊บอ่านี่นะครับเปิดออกมาแล้วนะครับผมภายในนะครับ ก็ ภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ Daiwa REVROS นะครับ อันนี้จะเป็นลูกปืนนะครับฝั่งฝารอกด้านนี้นะครับวงในนะครับเจ็ดมิลนะครับวงนอกนะครับ สิบสามมิลความหนานะครับสี่มิลนะครับเหมือนเดิมนะครับ <laughs> Daiwa นะครับเขาจะล็อกเฟืองไว้นะครับอ่านะครับล็อกเฟืองไว้เพราะว่ามันมี ขดลวด นะครับนี่ครับอยู่ฝั่งนี้นะครับต้องถอดขดลวดฝั่งนี้ออกก่อนถึงจะถอดเฟืองออกมาได้นะครับนี่นะครับลวดนี้นะครับ อ่า อ่ะเดี๋ยวเรามายกเฟืองออกกันนะครับ อันนี้คือรอกจากโรงงานรอกใหม่นะครับ ผม ผมก็ไม่รู้ว่าแบบ เป็นเหมือนกันที่กับนานาทุกคนที่ซื้อรอกมาหรือเปล่าที่นานาชอบ บ่นกันว่า Daiwa เนี่ยไม่ค่อยให้จาระบีมานะครับอ่ะให้เนี่ยให้นานาดูนะครับ แห้งมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมเติมจาระบีไปให้นะครับอ่านะครับเนี่ยครับจาระบีไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็เฟืองตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นเฟืองดิจิเกียนะครับผมนี่นะครับ เป็นเฟืองอัลลอยนะครับผม ของทาง Daiwa นะครับโหถ้าเป็นแขนเกลียวนี่ work มากเลย ตัวนี้จะเป็นเพจนะครับ ปิดลูกปืนกันตีกลับอ่าลูกปืนประคองเฟือง pinion ไว้นะครับ อันนี้จะเป็นชุดเฟือง pinion นะครับของ Daiwa ตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เฟือง pinion ก็งานกลึงก็ตามฉบับของ แบรนด์นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ เรียบร้อยดีนะครับ มีแหวนบางๆสองตัวนะครับ ประคองไว้ด้วยนะครับผม อันนี้ลูกปืนประคองเฟือง pinion นะครับของทาง Daiwa นะครับ วงในอยู่ที่ เจ็ด มิลนะครับ วงนอก สิบสาม มิลนะครับ ความหนา สี่ มิลนะครับ อันนี้จะเป็นแกนนะครับผมแกน เบอร์ หนึ่งพัน แกนจะอยู่ที่ สี่ มิลนะครับ ก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ มาดูกันนะครับ เฟืองเรียงสายนะครับผม อ่านะครับ ตัวนี้จะเป็นเฟืองเรียงสายของทาง Daiwa นะครับ นี่เขาให้ลูกปืนมาแล้วนะครับผม แล้วก็ จุดที่ผมชอบตัวนี้อีกจุดหนึ่งของ Daiwa นะครับ แผ่นเนี้ยนะครับ แผ่นบางๆมากเลยนะ แผ่นซิมบางๆเนี่ยครับ คือมันช่วยทำให้อ่า ตัว ผิวสัมผัสเนี่ยมันไม่ไปโดน body ของรอกไม่ไปขูดขีดกันเนี่ยนะครับ ลูกปืนนะครับ ของเฟืองเรียงสายนะครับ Daiwa เขาให้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ วงใน สี่ มิลนะครับ วงนอกนะครับ เจ็ด มิลนะครับ ความหนา สองจุดห้า มิลก็คือลูกปืนมาตรฐาน knob ทั่วไปนะครับ ส่วนโครงของ body นะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะ ดูแข็งแรงมีความหนานะครับผม แล้วก็ลูกปืนฝั่ง body ฝั่งขารอกนะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งตลับนะครับ วงในจะอยู่ที่ เจ็ด มิลนะครับ วงนอกจะอยู่ที่ สิบเอ็ด มิลนะครับ ความหนาจะอยู่ที่ สาม มิลนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับการรีวิวผ่ารอกนะครับ Daiwa REVROS ตัวใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็เอามาผ่ารีวิวให้กับนานาได้รับชมกันนะครับ ก็ราคาเนี่ยมันอาจจะขยับจากรุ่นเก่ามานิดนึงนะครับ ก็ถือว่า ได้สเปคที่ค่อนข้างที่จะ คุ้มนะครับ คุ้มอยู่นะครับ เพราะราคามันขยับขึ้นมานิดเดียว แต่ทีนี้ว่าถ้าใคร รับได้กับแขนเสียบแล้วก็คลิกเสียงที่มัน มันมันไม่มันมันไม่ดังกว่ารุ่นเดิมเนี่ยถ้าใครรับได้ตรงนี้ก็ก็โอเคนะครับนะครับก็ถือว่า อาอาจจะมีติงในเรื่องของที่ผม ที่ผมไม่ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คือเรื่องแขนเสียบนี่แหละครับเพราะส่วนตัวเนี่ยผมชอบรอกแขนเกลียวนะครับ อ่านะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ลอง ตัดสินใจกันดูนะครับผมแต่ถ้า ราคานี้นะครับ ถ้าส่วนตัวผมเนี่ย ถ้าผมจะเลือกนะครับผมก็จะเลือกขยับไปที่ตัวนี้เลยนะครับ Daiwa Exceller นะครับตัวนี้นะครับเพราะว่า อ่าตัวนี้ก็คือคลิกเสียงมันจะดังกว่าครับ อ่าดังกว่าเยอะเลยนะครับผม ก็ลองดูนะครับลองตัดสินใจกันดูนะครับก็ถ้าใครสนใจรุ่นนี้ชอบสีแบบนี้นะครับโทนสีแบบนี้ อาจจะ ชอบในเรื่องของสีการออกแบบนะครับก็ลองดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้นะครับก็เอามารีวิวให้กับนานาได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ